ต่างชาตินะ
ครับ
ระดับสูงๆไม่ใช่บกสังกะบวยนะ
ครับ
เมื่อเช้านี้ผมก็รับประทานอาหารตั้งแต่แปดโมงครึ่งกัน นะเขาบินมาแล้วผมก็เจอกันสองชั่วโมงนั่งรับประทานอาหารคุยกัน
ครับ
พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะไม่ใช่อยู่ในจิตใจของคนไทยนะครับอยู่ในจิตใจเขาด้วยนะฮะเขาเป็นคนคนหนึ่งในหลายหลายคนนะครับของคนต่างชาติที่ผมทำมา ทำมาค้าขายด้วยแล้วก็ติดต่ออะไรอะไรต่างๆเหล่านี้เขาบอกว่าในที่สุดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่แหละ จะจะจะทรงพระกรุณาแก้ไขให้ทุกสิ่งทุกอย่างสงบ
อ๋อ
เขาพูดอย่างนี้เลยนะครับผมไม่ได้นำเขาไม่ได้อะไรก็เลยนะแล้วทำไมคนไทยเรานะครับไม่หันมา กราบพระองค์ท่านนะครับแล้วก็ขอพระองค์ท่านเนี่ย
ครับ
อาศัยพระบารมีของพระองค์ท่านนะ
ครับ
ซึ่งเมื่อกี้ท่านพลเอกสายหยุดท่านก็พูดถึงประวัติศาสตร์
ครับ
ซึ่งประวัติศาสตร์นั่นแหละเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะเรายิ่งมองประวัติศาสตร์ไกลเท่าไหร่นะครับเรามองอนาคตได้ไกลเท่านั้น นะถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ดูประวัติศาสตร์แล้วเราจะไม่มีอนาคตหรอกอย่างที่ผมเรียนไว้นะครับ
ครับ
แล้วก็ไอ้ไอ้เรื่องการปฏิวัติรัฐประหารเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะฮะมันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดี
ครับ
นะครับอย่างไอ้คราวที่แล้วมานี่เราต้องยอมรับว่ามันเห็นมันมันไม่ได้เรื่อง
ครับ
นะครับมันมันแย่นะเราก็ต้องเอาไอ้สิ่งที่มันแย่นั่นนะมาเป็นบทเรียนของเราอย่าให้มันเกิดขึ้นมาอีกนะครับการในการเลือกผู้นำหรือในการอะไรอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องดูให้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 รอบคอบนะครับและการและและในการที่จะมีผู้นำต่อไปเนี่ยผมก็จะต้องเป็นผู้นำที่มีลักษณะพิเศษ
ครับ อืม
นะครับมีมีลักษณะพิเศษจริงๆนะมีลักษณะการเป็นผู้นำอย่างแท้จริง
ครับ
ไม่ใช่ผู้นำกำมะลอ นะครับ
งั้นคนที่ขึ้นมาเป็นนายกหลังจากนี้จะต้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นที่ศรัทธาเป็นที่ประจักษ์จริงๆ
หาเป็นที่ประจักษ์เป็นเป็นคนเป็นเป็นคนที่กล้านะครับ
ไม่ใช่เป็นคนกลางอย่างที่หลายคนพูด ครับ
ถ้าถ้าถ้าจะถามผมว่านะฮะเอาเอาตัวอย่างใครในในในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะ
ครับ ครับ
ผมก็บอกผมก็พูดได้ผมกล้าพูดใครจะว่าอะไรผมก็ว่าไปนะ
ครับ
ผมบอกเอาส่วนที่ดีของจอมพลสฤษดิ์มาสิ
ครับ
นะฮะนั่นแหละครับมาเป็นผู้นำนะที่มีความกล้าใช่ครับ
ในยุควิกฤต ครับครับ
แล้วก็เอาคนทั้งหลายเนี่ยพี่น้องร่วมชาติไม่ว่าจะสีอะไรหันกลับเข้ามาอยู่ใต้พระบรม บรมโพธิสมภารนะแล้วก็เอาประเทศชาติเป็นหลักเอาพี่น้องร่วมชาติเป็นหลักอย่าให้เลือดสีแดงของคนไทยได้หลั่งบนแผ่นดินไทยเพราะคนไทยฆ่ากันเอง
ครับ
นะครับมันเป็นสิ่งที่น่าละอายมาก แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เราก็มีปัญหากับเพื่อนบ้านมันก็จะเอาแผ่นดินเราตรงนี้ไปมันก็จะเอาหน้าน้ำในทะเลไปมันจะเอาพลังงานเราไปแต่คนไทยดันมาดันมาทะเลาะกันเอง
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นมาแตกแยกกันเองไอ้อย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่อ่ะ
ต้องวางเป้าหมายให้ถูกกับสถานการณ์ครับอืม
นะ ต้องวางเป้าหมายละทิ้งเถอะครับนะการที่จะมานั่ง
ครับ
ทะเลาะกันหรืออะไรต่ออะไรกันหันมายืนอยู่ เอาเอาเอาประเทศชาติมาเป็นหลัก
ครับแต่นี่มี
นะครับ
มีสองประเด็นก็คือ ส่วนหนึ่งจะบอกว่าปัญหาที่มันค้างคามาถึงทุกวันนี้ เพราะว่าคนส่วนหนึ่งปฏิเสธประวัติศาสตร์ ไม่ยอมเอาประวัติศาสตร์เข้ามาโดยบอกว่าในยุคนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้ว เพราะฉะนั้น
ไอ้ไอ้พวกสังกะบวยพวกนี้นะอย่าไปฟังมันมากนักนะฮะผมจะเรียนให้ทราบทุกวันนี้แม้กระทั่งอเมริกามันก็คือโรมเมื่อสมัยก่อนนี่เอง
อืมครับ โรม ครับ
จริงไหมท่านอาจารย์
ครับ
นะฮะทุกประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยของมันตลอดเวลา
ปฏิเสธรากเหง้าตัวเอง
อ่า
ครับ
และปฏิเสธไอ้ความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้ด้วย
ครับ
นะครับอย่างอเมริกาเนี่ยสิ่งไม่ว่าประเทศที่ประชาชนมีความอยู่ดีกินดีและและประเทศมั่นคงนะครับสิ่งแรกที่เขาจะสอนก็คือประวัติศาสตร์
ครับ
นะครับสอนเด็กมันตั้งแต่เด็กๆเลยพอรู้เรื่องมันผมสอนประวัติศาสตร์นะจนกระทั่งโตเป็นด็อกเตอร์มันก็ต้องเรียนประวัติศาสตร์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยนะฮะผมคิดว่าไอ้ใครก็ตามเนี่ยที่ไม่ไม่ไม่คิดและคำนึงถึงประวัติศาสตร์หรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันก็เป็นพวกที่เอ่อ ไม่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 มีความเป็นชาติอะนะฮะคืออยู่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยแล้วไม่มีความเป็นไทย
ครับ
นะครับมันก็น่าน่า น่ารังเกียจ
ครับ ท่านชัยวัฒน์จะมีอะไรในช่วงท้ายไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเทปอีกชุดหนึ่งที่มีการสัมภาษณ์รายบุคคลคณะบุคคลที่ได้ไปคุยเมื่อวานนี้ครับต่อจากนี้ครับ
คือคือที่ท่านอมรินทร์พูดมาบางทีประวัติศาสตร์มันหมุนกลับวนกลับเนี่ย
ครับ
เพราะโดยสัจธรรมเนี่ย คนเนี่ย มันก็เกี่ยวข้องกับความโลภความโกรธความหลงกันแทบทุกแทบยุคสมัยในความเป็นคน
ครับ
ฉะนั้นถ้าคุณไม่เรียนรู้ประสบการณ์ของคนรุ่นเก่าๆว่าเขาแก้ความโลภความโกรธความหลงอย่างไร วันที่เขา หลงมากๆแล้วก็เห็นแก่ ลาภยศสรรเสริญมากๆแล้วก็ทำการยกพวกเข่นฆ่ากันเนี่ย ประวัติศาสตร์ช่วงนั้น แก้ไขกันอย่างไรในสถานการณ์เนี่ยแล้วตีทิ้งหมดแล้วคุณจะเรียนรู้จากอะไร
ครับ ครับ
ใช่ไหมโดยเฉพาะรากเหง้าของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยมันมี สะท้อนถึงวัฒนธรรมหลักคิด วิธีการที่จะยอมรับกันได้
ครับ
โดยความปลอดโปร่งโล่งใจอ่ะ มันไม่ใช่หมายถึงว่าชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่งจะใช้วิธีการอีกชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่งแล้วปลอดโปร่งโล่งใจได้เหมือนชาติพันธุ์อื่นที่เขาใช้นะ
ครับ
นั่นนัยยะเดียวกันเนี่ยมันก็เลยกลับมาเรื่องของการปกครองเนี่ย วันนี้เนี่ยถ้าลองเราเปรียบเทียบกันเนี่ย ในการปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ก่อนจะเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้านี่ ถามว่าเราเคยมีปัญหา ที่คนไทยจะทรยศ ยกดินแดนให้ชาติอื่นไหมก็มี
ครับ
ถึงขนาดเปิดประตูเมือง ให้อริราชศัตรูเข้าก็มี
สมัยเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองครับ
บทเรียนก็สอนเราว่ามันก็ทำให้เกิดความย่อยยับอับจน
ครับ ครับ
สูญเสียหายขนาดไหน ใช่ไหม
ครับ
อันนั้นก็คือเกิด แต่พอมาเกิดในสมัยประชาธิปไตยมาจากการเลือกตั้งมันกลายเป็นว่าไอ้นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยที่บอกว่ามันมีสิทธิมีอำนาจมันกลับจะไปยกแผ่นดินเขาเลยอ่ะ
มันก็เปิดประตูเมืองเหมือนกันนะ
มัน มันเปิดอำนาจเลยนะ
ครับ
ฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบแล้วบอกว่าประชาธิปไตยเมื่อเทียบกับสมบูรณาญาสิทธิราชย์แล้วในสมัยประเทศไทยจะมีประโยชน์มากกว่าในแง่ผลที่เกิดขึ้นจากการปกครองเนี่ยผมยังมองไม่เห็นนะ แต่ผมยอมรับว่าระบอบการปกครองประเทศไทยมันอยู่ในโลกร่วมสมัยมากกว่าแค่นั้นเองนะ
ครับ
แล้วถามว่า บุคลากรในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เคยมีผู้อยู่ในอำนาจเนี่ย มีความหยาบช้าสามานเท่าผู้ปกครองในยุคหลังๆไหม
ไม่มี
ที่มาจากการเลือกตั้ง
ผมผมขอเสริมท่านนะ
อ่า
ผมอ่านประวัติศาสตร์ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะฮะ ผมไม่ได้เชียร์จอมพลสฤษดิ์นะฮะแต่พูดตามหลักความจริง นะฮะสมัยที่จอมพลสฤษดิ์ อยู่ในอำนาจนะนะห้าปีกว่านะนะฮะสร้างผลงานเนี่ยมากกว่า รัฐบาลที่มาจากระบอบประชาธิปไตยอีกนะ
โดยการเลือกตั้ง
โดยการเลือกตั้งนะครับโดยการเลือกตั้งและไอ้พวกนี้ไม่ใช่ไม่สร้างผลงานเท่ากับท่านนะฮะมันยังขายสมบัติชาติอีกด้วย
ครับ
นะครับและทำร้ายประชาชนอีกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้ว
ฉะนั้น ฉะนั้นมันก็มาถึงการปกครองของเราที่เรายึดถือกันอยู่
นะครับ
เราใช้กันอยู่
ครับ
ก็คือการปกครองที่เอาของเก่า มาร่วมสมัยกับความทันสมัยของประชาธิปไตยใช่ไหม
ครับ
มันถึงใช้คำว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นี่ก็คือใช้จุดแข็งของระบอบการปกครองก่อนเปลี่ยนแปลงมาใช้กับการปกครองหลังการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ผสมกันในจุดแข็งทั้งคู่
ครับ
แล้ววันนี้ก็มีไอ้คนซึ่งมันเป็นขี้ข้าเป็นทาสมันจะล้มจุดแข็ง จากระบบการปกครองเดิมที่ส่งทอดมาก็คือสถาบันพระพระมหากษัตริย์ แล้วคุณคิดว่า มันจะทำให้ประเทศไทย อยู่ได้อย่างมี ศักดิ์ศรีในสายตาชาวโลกได้อย่างไร อันที่สอง ตอนที่มันสมคบกับฮุนเซนเพื่อยกดินแดนไทยให้เนี่ยมันเคยคำนึงพระ พระกิตติยศ พระบรมเดชานุภาพของ
พระมหากษัตริย์
องค์พระประมุขหรือไม่ ถ้ามันคิดถึงนี้มันจะกล้าทำได้อย่างไร
ครับ
ใช่ไหม
อันตรงนี้จึงเป็นจุดสำคัญที่ว่า ถ้าจะปกป้องชาติปกป้องแผ่นดินเนี่ย ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาจำเป็นต้องศึกษาให้ลึกซึ้งก็จะเห็นว่าใครที่เป็นภัยคุกคามของประเทศ
ถูกดิ
ครับ และสิ่งที่เป็นภัยคุกคามก็จำเป็นที่คนไทยจะต้องใช้วิธีการต่างๆเท่าที่มีอยู่แล้วแก้ปัญหาได้เข้ามาแก้ปัญหาจริงๆ
แต่วันนี้เนี่ยในแง่ของคนชี้นำของคิดบางบางคนอะไรต่ออะไรก็พยายามชี้นำว่าไอ้พวกขายชาติพวกนี้ต่ออะไรก็มีเหตุมีผลมีอะไรอะไรต้องอะไรอะไรเนี่ยมันใช่ไม่ใช่
ครับ งั้นความมีเหตุผลต้องยึดโยงกับประโยชน์ของชาติบ้านเมือง มากกว่าที่จะเป็นเหตุผลที่เอาแต่เศรษฐกิจเอาแต่รายได้ของตัวเองมาเป็นตัวตั้ง
ใช่ครับไอ้ไอ้อันนั้นของปลอมทั้งนั้นน่ะไอ้เศรษฐกิจตัวเลข
ครับ
จี ดี พี บ้าบอคอแตกพวกนี้นะ
ครับ
มันของปลอมหลอกคนทั้งนั้นแหละครับนะหรือไม่ก็ ความเชื่อมั่นของต่างชาติบ้าบออะไรมันนะมันไม่เคยพูดเลยความเชื่อมั่นของคนไทย
ครับ
นะเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นการการเสนอทางออกของคณะรัฐบุคคลจึงเป็นเรื่องที่อยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านในฐานะคนไทยนะครับลองช่วยกันคิด ช่วยกันพิจารณาอย่างจริงจังประกอบกับการศึกษาประวัติศาสตร์ที่เป็นจริง ยึดถือชาติสถาบันบ้านเมืองพี่น้องประชาชนทุกคน ให้ช่วยกัน ให้บ้านเมืองอยู่ได้
ก็ขอให้ตื่นเถิดครับคนไทยนะครับอย่าทำแบบตอนพม่านะตอนเสียกรุงนะครับคนไทยนั่งเฉยนอนเฉย
ครับ ครับ ครับ
นะครับพระเจ้าตากรวบรวมคนได้ห้าร้อยคนนั่นแหละจากสามแสนห้านะครับ
ครับ
บ้านเมืองถึงได้เป็นผุยผงอยู่ทุกวันนี้อยุธยา
ครับ
นะครับวันนี้เราเราไม่มีพม่าแต่เรามียิ่งกว่าพม่าอีก
มียิ่ง
นะครับมีหมดทุกอย่างพร้อม
ครับ
มันยิ่งกว่าพม่าเพราะมันคิดจะเอาพม่ามาชุมนุมที่ถนนอักษะ
หมด
ครับ นี่คือความเลวร้ายนะครับและนี่คือรายการครับ
นะคือคือ เราต้อง
ครับ
คนไทยต้องตื่นนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ไม่ใช่ตื่นแล้วอยู่เฉยๆนะครับ
ครับ ครับ
ตื่นแล้วนั่งดูทีวีอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้เหมือนกัน
หลังจากดูข้อเสนอนี้แล้วก็จะมีการสัมภาษณ์ คณะรัฐบุคคลเป็น รายๆไปอีก
ในความเห็นของท่านซึ่งจะเป็นประโยชน์
จำนวนหนึ่ง ในความเห็น ครับซึ่งท่านก็ประกอบความคิดเห็นแล้วก็เป็นการช่วยกันหาทางออกให้กับประเทศนะครับขอบคุณท่านอมรินทร์มากนะครับขอบคุณท่านชัยวัฒน์นะครับขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับเดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยเทปการสัมภาษณ์
ครับขอบพระคุณครับ
รัฐบุคคลที่อยู่ในคณะแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้นะครับให้ท่านดูให้ครบถ้วนกระบวนความและท่านมีความเห็นอย่างไรท่านเป็นคนตัดสินใจและช่วยกันทำหน้าที่นะครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงนะครับผมได้เลิกเหมือนอาและทีมงานช่อง สิบสาม สยามไทยท่านผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองท่านต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลุ่มและคณะของเราคือคณะรัฐบุคคลเนี่ย ที่ตั้งขึ้นมาก็หลายเดือนแล้วนะครับตั้งแต่สถานการณ์เริ่มต้น นะครับแล้วก็พบปะกันมาโดยตลอด ก็เฝ้าดูสถานการณ์มาตั้งแต่ครั้งที่แถลงการครั้งแรกมา สถานการณ์ก็เป็นไปเรื่อยๆเราก็หวังว่าจะดีขึ้นนะครับแต่ว่า จนถึงวันนี้ที่บอกว่าสถานการณ์ต่างมันตกผลึกแล้วเนี่ย เราก็ยังไม่ไว้วางใจว่าจะมันจะจบยังไง นะยังมองประเด็นปัญหา ที่เกิดขึ้นยังมีอีกเยอะนะครับเราก็เราเราก็ยังไม่ทราบว่าจะจบยังไงวันนี้จึงต้องพบปะกันอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ได้หาทางออก พยายามหาทางออกให้กับบ้านเมือง เวลานี้ การหาทางออกของเราต้องขอเรียนว่า ไม่ได้ไปแย่งซีนกปปสนะไม่ไม่ได้ไปแย่งว่าแนวความคิดของเขาเขาคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้ ประธานท่านก็บอกแล้วว่าที่ที่คิดมานั่นนะนะ ถ้าทำได้ก็ดี มันจะได้จบได้นะแต่เราเองก็กลัวว่า อาจจะไม่จบ เมื่ออาจจะไม่จบเลยเราจะเราก็หาวิธีว่า แล้วถ้าที่จะจบมันจะทำยังไง ไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกครับมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็คิดว่า วิธีที่เราคิดไว้เนี่ยจะจบได้หรือไม่จบได้หรือจบไม่ได้ก็ยังไม่ทราบเลย ต้องคิดกันไปเรื่อยๆนะครับ คิดกันไปเรื่อยๆบ้านเมืองมันปล่อยอยู่อย่างนี้ไม่ได้มันต้องจบจนได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คิดว่าในโดยข้อสรุป ที่ ปรึกษาหารือกันในวันนี้เนี่ย ข้อสรุปว่า ต้องพึ่งพระบารมี แต่ไม่ใช่โยนภาระรับผิดชอบไปที่พระองค์ท่านนะครับ ต้องมีบุคคลที่จะ เป็นผู้ ที่จะดำเนินการเรื่องนี้ แล้วบุคคลนั้นนะครับ เวลานี้ก็อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นแล้วว่า สถาบันที่เหลืออยู่เวลานี้คือสถาบันตุลาการกับสถาบันทหารนั้นเนี่ย เราคงไปกดดันให้ท่านทำอะไรก็ก็ยากนะครับเพราะว่าแต่ละองค์กรท่านก็มี ภาระหน้าที่โดยเฉพาะของท่าน ท่านปฏิบัติหน้าที่ของท่าน ตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ จะทำแหกข้อนอกเหนือไปก็ไม่ได้นะเวลานี้ใน ในแนวความคิด ในขั้นนี้นะนะครับทางกลุ่มนี้ก็เสนอว่า ควรจะมี ปวงชนชาวไทยเดี๋ยวเมื่อมีความต้องการร่วมกันว่าต้องการปฏิรูปประเทศไม่ว่ากลุ่มไหน นะไม่ไม่ว่าเสื้อสีไหนต้องการปฏิรูปประเทศเพียงแต่เกี่ยงเวลากันทั้ง